<laughs> มันก็จะหนึบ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 
นี่เองจ้ะ
ก็เลย เดี๋ยวเออ
យ៉ាងណាចាទៅទៅក៏ទីបាអូវាលៀបមកកុំក៏យ៉ាងកែយ៉ាងណាបង
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mo Smile วันนี้หนูจะพาทุกคนมาชมมาเบิงกินสาหร่ายพวงองุ่นครั้งแรกในชีวิต กับย่าสองคน ย่าก็ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ไปเริ่มกินกันเลย ไม่พูดมากทำเพลงนะคะ จะให้ย่าคนแรกก่อนเลยนะคะ เอาแม่สิ จะเปรี้ยวห้องวะ นี่นะคะ ก็จะกิน แม่เตียบบ่ ยศสีว่าไหน ฮะ
ฮะ
มา หนูว่าคนทำเถอะขอ
ស៊ីទេងទូណាម៉ែស៊ីម្ដងម្ដង ដាក់តិចតិចឲ្យម៉ែ មិនដាក់ច្រើន ដាក់ច្រើនវា
หนูซื้อมาในราคา 50 บาทนะคะ ทุกคนดูมดแดงสิคะ มดแดงมันมาแต่ไสอะ 50 บาทก็ไม่ได้เยอะนะคะ ได้นิดเดียวนะ มันก็หนึบๆ นะคะ กรอบๆ หนึบๆ
ក្រងសិន
แต่ถ้ากินเปล่าๆ ไม่อร่อยนะคะ กินเปล่าๆ ไม่อร่อย ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใช่ไหม
នេះមកឃើញក្រងវារមក ទិញឯណា ទិញមកសង្កែឯង មួយអានោះដា
50
អូ នេះ 50 ចោលណា
มันกรอบๆ นะคะ
ណា មកទៅយ៉ាងគេ
ถ้าเรียนโลกเอาเหินคนมองนนยวนนุ่งมโปะไว้ยัง ถ้าเรียนนังโลกบ่ อ่ะ
มันใส่ใจก็ได้
อุ้ย
มันใส่ใจมัน
อ่ะ จะเปรี้ยวพอไหม มันก็จะหนึบหนึบ หนึบหนึบ
นี่เองจ้ะ
ก็เลย เดี๋ยวเออ
ยังไงจ้ะ โตสิโตก็ ที่ว่าโอ้เวเรียกแม่ผมก็ได้ยังแก ยังหน้าบ่ ก็ไม่ตุกไอ้เจริญก็สละสรู้เลย
เหมือนเขาล้างไม่สะอาดนะคะพี่ๆ
นี่เองจ้ะ ทำไงจ้ะ
มันกินคำใหญ่ๆ ไม่ได้อะ เลี่ยนอะ แม่ซีเต้
เอ้ย แม่เองไงเต้ โตสิโตก็ยังไงเต้
กินไปกินไปมามันก็ไม่ค่อยหย่อยเลยครับ ไม่ค่อยหย่อยเลยอ่ะ พี่ๆ ถ้าหนูกินไม่หมดอย่าว่ากันนะคะ มันไม่ค่อยหย่อยเลยนะคะ มัน <laughs> ย่ายังบอกว่าไม่อร่อยเลย หนูก็ไม่อร่อยเหมือนกัน แต่ว่ามันหนึบๆ ไหม หนึบๆ นะคะ ผมว่าอร่อย ดีนะไม่ได้ซื้อมาสองกล่อง ซื้อมากล่องเดียว อ่ะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้หนูก็ขออภัยในความที่กินไม่หมดนะคะ มันไม่อร่อยเลยนะคะ ย่าก็ไม่อร่อย เดี๋ยววันหลังนะคะ หนูก็จะทำคลิป ASMR ทำอะไรดีนะ ทุกคนช่วยเม้นในช่องนี้หน่อยนะคะ ว่าอยากให้หนูกินอะไรต่อไป เม้นไว้เลย เดี๋ยวหนูจะเอาไปทำตามนะคะ ทำคอนเทนต์หน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของหนูด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย